ประกบใหม่ไทสัน ฟิวรี่ และดิออนเทย์ ไวเดอร์ สาม ลงตัวในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ โดยที่ปล่อยให้แฟนมวยรอมาหลายวัน ในที่สุดก็มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ว่าไฟท์ภาคที่ สาม ระหว่างไทสัน ฟิวรี่ แชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทของ WBC และเดอะริง กับดิออนเทย์ ไวเดอร์ อดีตแชมป์โลกของ WBC จะเกิดขึ้นแน่นอนในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ โดยจะปักหลักจัดกันที่สนามทีโมบายอารีนาในเมืองลาสเวกัส รัฐเนวาดา ประเทศสหรัฐอเมริกาเหมือนเดิม อันหนึ่งเดิมทีคู่นี้ได้ถูกประกบให้เจอกันในวันอาทิตย์หน้า แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนฟิวรี่กับทีมงานของเขาดันตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ไฟต์ดังกล่าวต้องเลื่อนออกไปนั่นเอง